ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่คนนี้ชื่อพี่เต๊ะนะคะ เมื่อกี้เราทาข้างนี้ให้แล้วนะคะ จะเป็นพี่เต๊ะจะมีปัญหาเรื่องของรูขุมขนแล้วก็ผิวไม่เรียบเนียนนะคะ เพราะว่าเคยเป็นหลุมสิวที่เยอะมากๆมาก่อนนะคะ เมื่อกี้ทาไปข้างหนึ่งแล้วสังเกตว่ารอยตรงนี้นะคะ ก็คือจะกระชับขึ้นไปเลยเห็นไหมคะ ตรงนี้ยังมีอยู่นะ และเดี๋ยวนุ่นจะ test ตรงนี้ให้ดูกันนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะ test ตัวนี้นะคะ โอเควิธีการใช้นะคะพี่เต๊ะรับตา ให้เราฉีดน้ำค่ะ ไปในบริเวณที่เราต้องการทานะคะ อันนี้คือน้ำเปล่าทั่วไปเพื่อทำให้ผิวอะค่ะ เพื่อทำให้ผิวแบบว่ามีน้ำอยู่ในผิวนะคะ มันจะได้ซึมได้ดี แล้วเราก็บีบครีมอะค่ะ นะคะ ถ้าครึ่งหน้าก็คือประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมาก นะ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ก็คือให้เราทาไปในบริเวณที่เราต้องการทำให้ผิวเรียบเนียนได้เลยนะคะ ถ้าใครได้ดูวิดีโอแรกจะเห็นเลยว่า อีกครั้งหนึ่งที่เราทาคือแบบ เรียบเนียนเลยนะคะ วิดีโอไม่มีการตัดต่อนะคะ พี่เต้เคยไปร้อยไหมไปทำอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่หายแต่ว่าแล้วก็มาลองใช้ตัวนี้นะคะ พี่เต้ลืมตามองบน ถ้าเป็นถุงใต้ตาหรือว่าริ้วรอยค่ะ สามารถใช้ได้นะคะ ค่ะแค่ทาแบบนี้นะคะ แล้วก็การทาหนึ่งครั้งอะค่ะ จะทำให้ริ้วรอยของเราอะค่ะบล็อกอยู่ได้เนี่ยประมาณ 6-8 ชั่วโมงแล้วแต่สภาพผิวคนนะคะ แต่ถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง 3-6 เดือนค่ะ จะช่วยให้กระชับขึ้นได้เลยประมาณ 50-80% แบบถาวรนะคะ ทีนี้พอเราทาเสร็จแล้วค่ะ ก็คือให้เปิดพัดลมเป่าเอาไว้ได้เลยนะคะแล้วจะสังเกตว่าข้างนี้ที่ยังเป็นริ้วรอยอยู่ค่ะ จะตึงเหมือนข้างนี้เลยนะคะ เปิดพัดลมเมื่อทำให้ครีมอะค่ะซึมเข้าสู่ผิวได้แบบเร็วมากขึ้นนะคะ ครีมตัวนี้ไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าผ่านอย.กว่า100ประเทศแล้วนะคะ ผ่านการรับรองนะคะ ถ้าลูกค้าใหม่ใช้นุ่นแนะนำให้ใช้ก่อนนอนก่อนนะคะ ประมาณสัก 3-4 วันนะคะ ก็คือล้างหน้าเสร็จใหม่ๆคือใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยก็ได้ มันจะบล็อกกระชับไว้เลยตื่นขึ้นมาจะรู้สึกว่ารูขุมขนหลุมสิวริ้วรอยที่เราเป็นนะคะจะกระชับหรือว่าตื้นขึ้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือค่อยๆเรียบเนียนมาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรออีกประมาณสัก30 วินะคะ สังเกตว่าเรียบเนียนเท่าๆกันแล้วนะคะ นะคะ ครีมตัวนี้ทำให้ผิวเรากลับมาเรียบเนียนเหมือนตอนที่เรายังแบบยังหนุ่มยังสาวหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็ลองใช้ดูเนาะเนี่ยค่ะนี่คือผิวจริงๆนะคะ แต่ว่าครีมยังไม่แห้งนะ นะคะ เดี๋ยว